แมลงว่างบ่ อ้ายขอพ่อหน้าจักหน่อย ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิมปากซอย อย่าให้ใจลอยคอยนาน เจ้าเป็นเจ้ามือ
มันใช่
อ๋อ
โอ้ยอ้ายต้องเป็นเจ้ามือ
ไอ้ไอ้เหมือนยังบ่ได้ขายของมือนะ
บ่ต้องเลย
เลี้ยงไอ้ก่อนเลี้ยงไอ้ก่อน
ไม่
เดี๋ยวมื้อหน้าไอ้สิเลี้ยงคืน
บ่ได้ มันสิเสียนิสัยเสียระบบ
<laughs> โอเคถ้างั้นถ้างั้นไอ้เลี้ยงก็ได้
โอเคค่ะ
เดี๋ยวไปเจอกันที่เอ่อ
ก๋วยเตี๋ยวร้านเดิม
วัดโอกาส
อ่า ปากซอย โอเคค่ะ
ไม่ ไปที่ที่วัดโอกาสเลยก่อนเที่ยง
เอ้ย อันนั้นมันไม่ใช่เลี้ยงแล้ว
นี่โกะสวัสดีครับผม
ดีค่ะ
อ่าวันนี้อาจารย์โกะของเรานะจะมาแนะนำ
อย่าเรียกอาจารย์
อาจารย์สิจะถูกแล้วเนี่ยหน้าคือ
วันนี้เป็นเลขาค่ะ
ทรงคือให้อยู่นี่เนาะ
เป็นพนักงาน
อ่าสวัสดีนะครับสวัสดีเพื่อนๆนะครับด้านหน่วยเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็น
ปลูกได้ขยายเป็น
วันนี้เราจะมาทำอะไรกันครับอาจารย์โกะครับผม
วันนี้เราจะมาพี่ๆเพื่อนๆ โดยเฉพาะผู้หญิง ฝึกตอนกิ่ง
อ่านี่วันนี้เราให้ผู้หญิงมาฝึกตอนเลยนะฮะอันนี้คืออาจารย์กุริโกะหรือว่าด็อกเตอร์กุริโกะนะฮะยามุชิตะนะครับบินตรงมาเลยนะจากโตเกียวใช่ไหมก็
ค่ะ ค่ะ
เออพูดภาษาญี่ปุ่นได้ไหมฮะ
โมชิโมชิ
ฮะทำงานเนี่ยผมดูแล้วดูลักษณะเดี๋ยวน้องรู้สึกว่าไปไกลเหมือนกันนั่นเราเนี่ยนี่
ค่ะ ตามน้ำ
ตามน้ำนะวันนี้นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำวิธีการตอนกิ่ง
ค่ะ
แล้วมีความพิเศษตรงไหนโกะ
ตอนอ่อน
ตอนกิ่งอ่อนนะฮะนี่เห็นไหมเราเห็นว่ากิ่งเนี้ยมันอ่อนมากเลยเห็นไหมนะครับมาเนี่ยยังเขียวๆอยู่เลยเห็นไหมนี่ นะครับ วันนี้เราเลยมาแนะนำพี่ๆหลายๆท่านนะครับเพราะว่ามีพี่ๆหลายๆท่านเนี่ยโกรู้ไหมว่าเป็นผู้หญิงบางทีเนี่ย
ใช่ค่ะ
แล้วปลูกมะเดื่อฝรั่งขึ้นไปแล้วทีเนี้ยคือบำรุงดีไง
ใช่ค่ะ
ต้นมันก็สูงเอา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 แต่ว่ามันยังอ่อนอยู่
ค่ะ
แต่ทีเนี้ยจะตัดเอาไปชำเนี่ยก็
มันยังอ่อนอยู่
มันยังอ่อนอยู่ก็ไม่กล้าเอาไปชำเพราะกลัวมันตาย
ใช่ ใช่
นะทีนี้ก็เลยแนะนำว่าวันนี้เดี๋ยวเรามาแนะนำวิธีการตอนกิ่งอ่อนกันดีกว่า
ค่ะ
อ่ะจัดการเลยฮะ
เอาช่วงไหนคะท่านประธาน
เริ่มต้น อ่าเอาช่วงเช้าเลยครับผมนะ
อืม ไม่ใช่หมายถึงว่าอยากให้ตอนอ่อนตรงไหน
อ๋อเอาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พอดี
ตรงนี้เลยนะคะ
อ่า อ่ามาดูกันนะครับ มาดูด็อกเตอร์กุริโกะของเรานะครับวิธีการก็คือ
ใช้คัตเตอร์นะคะค่อยๆคว้านนะคะ
ใช้คัตเตอร์ค่อยๆคว้านลงไปนะกดลงไปกดไปที่เปลือกนะครับไม่ต้องลึกเกิน
ต้องลึกเกิน
อ่านี่กดแบบนี้นะฮะ จะซูมเข้าไปนิดนึงนี่ ดูนะครับ
เสร็จแล้วก็กรีดนะคะ
ทีนี้เราก็กรีดลงมาเป็นการกรีดทางรากนะฮะ
กรีดทางรากด้วยแล้วก็กรีดเอา
กรีดทางรักด้วยนะครับ
ไม่ใช่ <laughs> เอาเปลือกออกนะคะ
กรีดแล้วก็เอาเปลือกออกแบบนี้นะครับนี่พี่ดูนะ ฟึบ ฟึบ
นี่
อ่าเห็นไหม
เสร็จละ ทำถ้าเราทำอย่างนี้อีกทางหนึ่ง
นะครับ อ่าทีนี้ มาอีกทางหนึ่งอ่าทางนี้เสร็จแล้วนะครับ
ทำเหมือนกันเลยค่ะ
ทำเหมือนกันเลยนะฮะอ่าฟึบ ปาดลงไป ฟึบนะฮะอ่า
เป็นตารางสี่เหลี่ยมที่กิ่งนะคะ
สี่เหลี่ยมที่กิ่งแบบนี้นะครับปึ๊บ อ่ากรีดทางนั้นกรีดทางนี้ ปึ๊บ กรีดข้างบนนะจะสังเกตได้ว่าโกะเขาจะกรีดข้างบน
เพื่อเป็นทางลากให้
นะครับเพื่อเป็นทางรากนะครับ
กับกิ่งด้วยแล้วก็
แล้วทีนี้ก็ลอกออกเหมือนเดิม
ลอกออกเหมือนเดิม
อ่า ฮะเดี๋ยวผมมาทางนี้นะนี่นี่
อันนี้เอาเอากว้างหน่อย
นี่นะครับ ปึ๊บ กรีดลงไปแล้ว ปึ๊บ แต่ว่าเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงเลยนะโกะเนาะ
ใช่ค่ะต้องทำเบามือ
อ่านี่แบบนี้นะฮะ
นี่
เห็นไหมครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูรอบๆนะ
ดูรอบๆเลย
เท เดเดเด เท เดเดเด อึ๊บอ๋อไม่ชัด นี่นะ
<laughs>
เห็นไหมครับก็จะเป็นแบบนี้
ประมาณนี้เลย
ประมาณนี้แล้วทีนี้ทุกคนก็สงสัยอีละโก
ไปยังไงต่อ
เอ้าแล้วทำไมเว้นอันนี้ไว้ล่ะอ่านี่คือคำถาม
มันเป็นเทคนิค
อันนี้นะครับเป็นเทคนิคนะทาง
ที่เราคิดค้นขึ้นมา
ที่เราคิดค้นขึ้นมา
ด้วยตัวเอง
ด้วยตัวเอง
ก็คือใบมันจะไม่เหี่ยว
ถ้า คือพูดง่ายๆว่าการควั่นแบบนี้นะฮะเหมือนนี่เราลอกออกเหมือนกับเราติดตาเลยเห็นไหมลอกสองฝั่งฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงกันข้ามนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ลอกสองฝั่งเสร็จปุ๊บทีเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเราเว้นไว้นะฮะข้างๆเนี่ยเราเว้นไว้เพราะว่าอะไรเพราะว่าหลังจากที่เรา อ่าควั่นออกแบบนี้นะ
ค่ะ
เราไม่ได้จะตอนเลยอ่าเราเว้นให้ยางแห้งไว้หนึ่งวัน
ใช่ ใช่แต่ว่าก่อนก่อนทิ้งไว้เราก็ทาเรื่อง
ทาน้ำยาเร่งรากลงไปอ่าทาน้ำยาเร่งรากลงไป
อันนี้แปรงสีฟันนะหนวดนะ
แปรงสีฟันผมนะฮะเนี่ยเพิ่งเอามาเมื่อวานนี่เนี่ยนะไหนดูสิ
แล้วเดี๋ยวนะหนวดเอากลับไปใช้ต่อ
ใช่เนี่ย เราใช้อะไรอ่ะใช้มันคุ้มค่า
<laughs> คือเรากับมะเดื่ออันเดียวกัน
โก โก คือแค่เขาเห็นแปลงเขาก็รู้แล้วว่าฟันนั้นหนวดเป็นไงนะ เอาล่ะแค่นี้ฮะอันนี้คือทิ้งไว้หนึ่งวัน
หนึ่งวัน
อ่าหลังจากทำแบบนี้ทิ้งไว้หนึ่งวันปุ๊บหลังจากนั้นโก
สมมุติอันนี้เราทิ้งไว้ให้ยางมันแห้งเลย
ไม่ไม่อ่า
หรือว่าหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ต้องไม่ไม่ต้องห่อก่อนนะฮะเพราะการห่อตุ้มมันไม่ได้ยาก
โอเค ไม่ได้ยากห่อตุ้มห่อเหมือนทุกปี
อ่ะทีนี้ เราไปดูกันต่อ หลังจากทิ้งไว้หนึ่งวันปุ๊บเราก็มาห่อตุ้มแบบนี้นะฮะห่อตุ้มในใครคงจะทำเป็นอยู่เนาะอ่ะหลังจากนั้นก็จะ กลายมาเป็นแบบนี้และกิ่งของเขาก็เริ่มเข้าสีน้ำตาลเห็นไหมฮะ เรียบร้อยนี่คือวิธีการ ตอนกิ่งอ่อนมะเดื่อฝรั่งจ้าวันนี้น้าหนวด และกุลิโกะลาไปก่อนนะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามรับชมอย่าลืมนะครับคิดดีพูดดีทำดีและท่านจะได้รับแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสวัสดีครับ